ถ่ายตัวเองแนบ MR ยังไงนะเรามาดูของผมก็มีงานถ่ายตัวเองเพียบนะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่มีถ่ายตัวเองตั้งกล้องถ่ายตัวเองก็ได้นะ นี่ครับเพียบเลยตั้งกล้องถ่ายหรือว่าเราจะแบบว่าจ้างคนมาถ่ายเราอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยไหมเพียบมีตัวเองเพียบเลยทีนี้แนบ MR ยังไง MR ทำยังไงเดี๋ยวผมดู MR ให้ผมกดแนบให้ดูนะจึ๊บผม search เลย ของผมเองผมจำได้จึงเสร็จแล้ว มาดู MR ตัวผมเองนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพด้วยแล้วก็เป็นนายแบบเองด้วยนะผม search ดู นี่ตัวนี้ ปึ้ง อุ้ยรายละเอียดเพียบเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเบลอไว้นะครับ ในส่วนที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะก็เนี่ยครับ อันนี้ช่องช่างภาพนะผมก็ใส่ข้อมูลช่องช่างภาพไปให้หมดเลย ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยโมเดลก็เป็นผมเหมือนกันเห็นไหมข้อมูลเดียวกันเลยลายเซ็นก็ลายเซ็นเดียวกัน นี่ลายเซ็นช่างภาพตรงนี้แบบลายเซ็นนายแบบก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษนะครับผมก็ถ่ายอะไรเสร็จแล้วก็เอามือถือถ่ายมานะครับ ใช้สรุปคือใช้ข้อมูลช่างภาพกับข้อมูลนายแบบเป็นคนเดียวกันไปได้เลยนะครับ ลองดูนะครับผมใครไม่ได้ก็ทักทายกันมานะ ขอบคุณครับ